ดี๋ยวบ่ลงมา
เหรียญ
กาเตะ กาเอาเตะพลาดอย่างเดียว
เวียน
มันไกลบุ
ตัดลูก บ่เห็นลูก ตัดลูกที่เขาตีนะนี่ไม่เลย อัน เจ็ด ไม่ต้องดันเรื่อยๆ นี่
อาบานเหียอยู่ โอ้ ลูกนี่
มันเสียไปเนาะ เขาก็บ่กล้าตี เขามากล้าตีลูกเกียน อันลูกอยู่หลังเนี่ยเขาตี
โอ้ คนเก่งอยู่
โอ้ ทำท่าเก่งอยู่แล้ว
ไอ้แม่นขอชิมหน่อย ไอ้แม่นว่า
จากตัว 3-2 โอ้ ไอ้นี่ตัวสอง
อ่อนแม่เลย
ไปเตะอันอยู่ในวิไลมา
วงหน้า หลอด หลอด วงหน้า
คนบุรีมาตัวหัน
โอ้ มันเรียกว่าเปิ้นมาเอามื้อนั้นวะ
ผมมาเก็บเงินไว้
เก็บ
ครับผม เพจยังเขาเป็น
ไปละ แอดมินนะเศร้าเตีย
เนี่ยมันมีส่วนหนึ่ง
ชื่อเพจมันยังก่อนจะบอก
มันก็ลุงเลย
บอกให้แม่ติดตามในเพจ
ยิ่งว่าบ่เป็นตัวตีว่าซั่นนะ เด็กน้อย Takraw Owen
ไอ้นี่ขึ้นโซ่เขาเรียกว่านี่
นุ่มรวดทุกอัน
สมัยไอ้
ฝึกสอนได้ไส
ผมฝึกสอน ป.5 เทศบาล
จำดิ
คือคักอีหลีเลย
90 ครับ
90 เอ้า สูสี
เอ้ย บ่มีดอกสูสี
ดอกสูสีจำดิ
ระเบิด มันขาดอันนี้แหละ
เขามวยสแตนทีมกันย้อนนี่แหละ อันสองรองสามรองนี่แหละ
เอ้ย นาน เป็นไหน
ไปเร็ว ไปเร็ว
นาที 10 ใบ
เอาละ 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 อัดเบียน
เออ
เขาไปสอนพวกที่ดังๆ มาเตะต้นเขาก็มาเตะเรื่อยอยู่ เขาตีลังกาเตะสองข้าง
จัดแล้วนะ เฮ้ย
โอ้ย สวย